สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมลุงคมคนอุบลครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องไป เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ในจังหวัดบึงกาฬนะครับ เน้นหนักคืออำเภอ เซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศนะครับ สองข้างทางครับตอนนี้กำลังขับรถไปนะครับ อยู่ประมาณสัก15นาทีหรือ20นาทีก็จะฮอดนะครับ มื้อนี้พิกัดก็คือ สวนดอกไม้ตาวังนะครับเด้อ แล้วก็ร้านอาหาร หิมหน้า แล้วก็สวน เนลอนครับสวนเนลอน สองสามมองครับเป้าหมายว่าจะไป พาพี่น้องไปเยี่ยมชมครับวันนี้ นะครับมาท่านมีคลิปดีๆมาฝากก็ได้ว่าวันนี้จะมีคลิปการ ท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศของ สถานที่ท่องเที่ยวเปิดแล้วครับตอนนี้ <laughs> ของบึงกาฬครับกำลังเปิดครับกำลังเปิดใหม่ครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้เขาก็
บิดไปอีก
ขับรถเข้ามาทั้งเลี้ยวแล้วครับ ถึงทางเลี้ยวแล้วก็ถึง สวนดอกไม้ตาวังครับพิกัดก็อยู่บ้าน ท่าเชียงเครือ ตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับพี่น้องครับ นะครับเส้นทางที่เข้าไปจะหน่อยนะครับเนาะ เข้าไปบกไกลแล้วครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็มาฮอด สวนดอกไม้ตาวังเนาะ สวนดอกไม้ตาวังนี่ บ้านสิกัดคือบ้านทัดเชียงเครือเนาะครับเนาะตำบลโปงให้ อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับมาฮอดแล้วจอดรถจอดล่างแล้วก็สิพี่น้องย่างเบิ่ง อันนี้เลยมีร้านค้าผมได้ครับ โอ้ร้านค้า สวนดอกไม้ตาวัง
ข้าวด้วยนะคะอาหารตามสั่ง
โอ้มีอาหารตามสั่งด้วยเนาะครับครับโอ้สุดยอดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับพี่น้องครับนี่
สวัสดีค่ะ
สวนดอกไม้ตาวัง ลุงคมคนอุบลเด้อ พาพี่น้องมาเยี่ยมชม สวนดอกไม้ตาวังกดไลค์กดแชร์เนี่ย ใน YouTube
ค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูให้
ลุงคมคนอุบล
โอ้ค่ะ
ร้านค้าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้บรรยากาศดี พามาชมสวนดอกไม้ตาวังบรรยากาศดีครับวันนี้ ครับ สิพาไปเบิ่งกันครับเจ้าของสวนเพิ่นเนาะครับเนาะ เจ้าของสวนเพิ่นคือ อะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวนะครับ
ค่ะชื่อมิวจิราพรค่ะ เป็นเจ้าของสวนดอกไม้ตาวังค่ะ
ครับครับที่ไปที่มาของสวนตาวังนี่ มีไอเดียไหมครับจังมาเปิดสวนนี่ไอเดียมาจังไส
อันดับแรกคือเป็นคนเที่ยวค่ะเป็นคนชอบเที่ยวแม่ค่ะเป็นคนชอบเที่ยวต่างประเทศ
โอ้ โอ้ครับ
ชอบเที่ยวในประเทศ ทั่วประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีไอเดียกลับมาที่พัฒนาบ้านเรา ด้วยความที่พื้นฐานเราเป็นเด็กวัยรุ่นยุคใหม่ด้วย
ครับครับครับ มีคนรู้ด้านนี้อยู่แล้วเนาะด้านดอกไม้
ค่ะค่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วย
ครับอ๋อ
ก็เลยเอาสิ่งที่เราได้กับสิ่งที่เราเป็นมารวมกันใช่
ครับตอนนี้ข้างในมีอะไรบ้างครับที่จะให้ดูมีพวกไอ้
ข้างในตอนนี้ก็จะเริ่มมี ตัวขยายพันธุ์พืชดอกไม้เพื่อรองรับฤดูหนาวแล้วก็จะมีไม้งานขัดสีค่ะ
อ๋อ
signature ของสวนก็เป็นทุ่งไม้งานขัดสีพร้อมกับ
อ๋อ
ซากุระพายเรืออย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในเนาะครับเนาะ
<laughs> ยินดีค่ะเชิญค่ะจะเป็นเสื้อผ้ารองรับนักท่องเที่ยวค่ะ
ครับผมครับ อืม อ๋อครับครับครับพี่เบน
บางคน เพื่อนดึงมาเที่ยวอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเสื้อผ้าไม่พร้อมทางสวนก็จะมีให้บริการค่ะ
อ๋อครับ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 
ค่ะเป็นเสื้อผ้า สวยๆทั้งนั้นค่ะเป็นชุดเดรสอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็มาผ่านเครื่องกรองก่อนเนาะ
ค่ะตามมาตรการโควิดค่ะ
คนละ 50 บาทเนาะ
คนละ50 บาทเด็ก20 บาทค่ะ
เอาเมื่อกี้พ่อให้หรอมั้ง
นี่เลย ชำระแล้วค่ะ <laughs> ตัวนี้จะเป็นจุดลงทะเบียนนะคะคัดกรองนักท่องเที่ยวก่อนที่จะเข้าไปด้านในสวน
อ๋อครับครับ โอ้ครับ
มีการฆ่าเชื้อพ่นเชื้อโรคตามตัวนะคะก่อนที่จะเข้าสวนด้วยค่ะ
อืม ครับครับครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ลุงคมคนอุบลนะครับ <laughs> ขาเสื้อก่อนนะทั้งหมด
ค่ะ
โอ้สุดยอดครับมีคือวิธีการกรองอย่างดีนะครับเนาะ
นี่ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นระบบ
ครับเพิ่งเปิดเนาะครับเนาะเพิ่งเปิดหลังจากปิดไป
เพิ่งเปิดค่ะเพิ่งเปิด
มีระบบการกรองเรียบร้อยครับพี่น้องครับว่าต้องพยานโควิดช่วงนี้เพราะว่ามันมีระบบ
ค่ะ
ผ่านการกรองคือที่เข้าสวนมัน นะครับโอ้สวยมาก
อืม
อันนี้ก็มีตะกร้า
ตัวนี้ก็จะเป็นหมวกพ็อปกระเป๋าร่มค่ะราคา50 บาทก็คือรวมพ็อปแล้วเรียบร้อยไม่ต้องเช่า
ครับพี่น้องครับบรรยากาศทางในบ่เนี่ยโอ้ยครับอีดี
ค่ะ
อันนี้โอ้อันนี้เขา
ตัวนี้จะเป็นไม้งานขัดสีค่ะ
ไม้กระซีเนาะครับโอ้เป็นไม้งาน
ไม้ขัดสีบ้านเราเอิ้นไม้ขวดตอกแตกค่ะ
มันเป็นขัดสี
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น ไม้ขวดตกแตกที่เอามาย้อมสีค่ะแมนค่ะ
โอ้ครับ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 คุณนะ
ดึงเอาสิ่งที่คนไม่เห็นคุณค่ามาทำให้มันมีคุณค่าค่ะ
ครับครับโอ้บรรยากาศงามครับครับพี่น้อง คนนะโอ้นี่เป็น
ท้องฟ้ากำลังสวยเลยค่ะช่วงนี้
ครับครับนี่ก็ใส่หัวเป็นประโยชน์มีประโยชน์ นะครับ อันเอาทั้งสายก่อนเนาะไม่ต้นอย่างครับนี่
ค่ะ อันนี้จะเป็นมักกะเลสค่ะ
มะกะเล็ด
มักกะเลสสีม่วงค่ะแต่ว่าช่วงนี้จะโดนกระหน่ำเรื่องของฝนค่ะ ทางสวนก็เลยมีการแบบว่าปล่อยเพื่อเอาหน่อก่อนคัดเลือกใช่ค่ะปล่อยให้เขาโตไปแล้วก็ดูแลในระดับหนึ่งก่อนเพราะว่าเพื่อที่จะคัดเลือกหน่อที่สมบูรณ์ที่สุดให้ไปลงที่สวนโซนด้านล่างค่ะ
อ๋อ มะกะเล็ด ครับตัวนี้เป็นพันไม้เป็น ประเทศอะไรครับ ตอนนี้
มักกะเลสตัวนี้เนี่ยส่วนมากต้นตำรับที่มาแล้วส่วนมากก็จะอยู่มักกะเลสเนี่ย
มันอยู่ต่างประเทศเนาะ
มาจากจังหวัดเชียงใหม่ที่เขาปลูกกันใช่ค่ะแล้วก็ขยายพันธุ์มาแถวอุดรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
โอ้เชียงใหม่ อ๋อ แล้วทางขวาล่ะครับทีนี้ทางขวานี่ทางขวามือนี่ต้นอะไรบ้างครับ นี่ครับ
ทางขวามือเป็นคอสมอสค่ะ
ดอกสวยครับสวยโอ้งามครับพี่น้องครับ
คอสมอสก็ตอนนี้ก็โดนพายุนะคะอันนี้ต้องแจ้งนักท่องเที่ยวเลยว่า
ขึ้นใหม่แน่นอน
ทางดอกไม้ของเราเนี่ย ช่วงนี้ก็โดนกระหน่ำเรื่องพายุค่ะก็เลยต้อง save เรื่องดอกไม้นิดนึงแต่ฤดูหนาวนะคะจัดหนักจัดเต็มแน่นอนอันนี้
โอ้ ครับครับโอ้ดูหนาวแล้วพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เชิญชวนมาสวนดอกไม้ตาวังครับพี่น้องตอนนี้ก็มันหลังจากโดนพายุมันก็ขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ยเนาะ ขึ้นมาใหม่ แม่นบ่ครับนี่
แมนค่ะแมนแมนค่ะ
เพิ่งขึ้นมาใหม่จากหลังจากโดนพายุเนาะ
แมนค่ะ
ก็เริ่มสวยแล้วครับ
ค่ะ
คุณน่ะเริ่มสวยแล้วโอ้ครับครับ
นี่ถึงเปิดน้ำ คัตเตอร์สีขาวหน่อย
คุณนะครับโอ้บรรยากาศครับพี่น้อง
กำลังแกะ
งามอีหลีครับผู้ใดบ่ทันมาก็มาเด้อครับเด้อ
อันนี้ก็จะเป็น signature ของสวนนะคะ ตัวด้านขวามือตัวนี้นะคะก็จะกึ่งญี่ปุ่นกึ่งเป็นเกาะนะคะน้ำก็จะเป็นสีฟ้านะคะ
นั่นน่ะ สุดยอดเลยครับ
ในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือเดินข้ามสะพานฝั่งนู้นนะคะแล้วก็ ค่ะ
สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด
<laughs> เดินข้ามได้เลยแล้วก็จะมีมุมนี้นะคะสามารถหยิบก้อนเมฆได้ เป็นเกาะนะคะ
มาขอมาตั้งพี่ผม ขอมานั่ง โอ้เป็นไง
ค่ะ <laughs> บ่เป็นอย่างค่ะ
ครับป้าชมบรรยากาศครับมองนี่
สงสัยเด็กน้อยเล่นสักครู่นะคะ
พี่น้องพาลูกพาหลานมาเด้อครับเด้อสวนดอกไม้ตาวัง
สักครู่นะ
นะครับพิกัดกอยู่บ้าน ท่าเชียงเครือนะครับเป็นบ่
ค่ะ
ตำบลโป่งไฮ
ท่าเชียงเครือตำบลโป่งไฮอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
นี่พาลูกพาหลานมาครับหน้าหนาวให้คนสิคักหลายคนนะ งามครับงาม บรรยากาศ นะครับบ้านเฮาแต่ว่าเฮ็ดได้ คือบรรยากาศคล้ายๆต่างประเทศแต่ว่าบ้านเฮาเฮ็ดได้ครับสวนดอกไม้ตาวัง นี่คุณ
หมิวค่ะ
หมิวน้องหมิวครับน้องหมิว
ค่ะ
เพิ่นกำลังพาเบิ่งอยู่ครับ นะครับเอาไปทั้งคนเบิ่งบัด อันนี้เป็นนักศึกษาครับที่มานำกัน
ขวาหนูแนะนำเป็นเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ
โอ้มาทางนี้จะดีสวยกว่า
เลี้ยวซ้ายมุมนี้
โอ้เมนิเดีย ครับน้องหมิวเพิ่น ท่ายางบรรยากาศข้างในนะครับเนาะ เห็นบรรยากาศข้างในพร้อมกับน้องหมิวบน คือ อันนี้
ตัวนี้จะแนะนำเป็นช่องนี้นะคะเวลาถ่ายรูปมันจะติดก้อนเมฆด้วยนะคะ
โอ้ ครับครับครับ
ตัวนี้นะคะ
ตัวนี้ก็น้ำคือน้ำทะเลเนาะครับเนาะคล้ายๆน้ำทะเลเนาะ
<laughs> แมนค่ะ
โอ้นี่เด้กล้อง
อันนี้
มันจะเห็นเหมือนกับฟังนี่เนาะ
เป็นเนินใช่ค่ะ
เห็นไหม ครับโอ้พี่น้องงามคักนี่ FC ของลุงคมคนอุบลครับโอ้ฟังเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ มีโอกาสแวะมาครับงามอีหลี น้องหมิวเนาะ
ค่ะ
โอ้สวยมากครับสวยมากตอนนี้น้องหมิวกับเจ้าของสวนครับคนพาย่างรอเบิ่ง บรรยากาศเห็นบรรยากาศดีๆครับนี่พี่น้อง
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนินนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นซากุระค่ะ
ไป ทางไหนครับไปทางไหน
ข้ามสะพานไปหุ่นไปเลยก็ได้ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับโอ้เห็นป่ะครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่เด้ เบิ่งลุงคมคน พายเรือแล้วครับเด้อพี่น้องเอ้ย FC ลุงคมเด้อ ทุกผู้ทุกคน มาเยี่ยมชมลุงคมพายเรือที่สวนดอกไม้ตาวังนะครับ พี่น้องมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับบรรยากาศสวยครับพี่น้องครับ ผู้ใดบอกนั้นมากกับมานะครับบอกต่อๆกันไปเด้องามงามครับอีนี้ ผมมาก่อนว่ามีตัวนี้เนาะ <laughs> บาดนี้มีบัตรครับครบเบิดแล้วสวนอาหารก็มี นะครับมีอาหารมากมายมีข้าวปอกกาแฟ ครบเบิดแล้วครับตอนนี้ จังไม่เข้าหนาหนาวแห่งจะคักเนาะอันคุณเหนียวเนาะ โอเค เยี่ยม
โอเค
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ลุงคมคนอุบลกับเขามายางข้างในเห็นหลายอย่างครับดอกไม้ดอกตอก มาพอลูกพ่อหลานเพิ่นก็มาเที่ยวคือกันเนาะอีหลามาจากไสก็ลูก
มาจาก พ่อเจริญจ้ะ
มันเจริญเนาะชื่อหยังลูก ชื่อเด่นชื่อหยังก่อน
ชื่อพ่อยจ้ะ
ชื่อพ่อยน้องพ่อยมาพ่อนเจริญเนาะมาเที่ยวกันหน่อยล่ะเนาะบรรยากาศดี มาหลายคนมาสามคนไปล่ะ
จ้ะ
เอานี่เนาะ อันนี้น้องหยังนี่คนที่สั่งนี่
น้องตักค่ะ
น้องตักน้องพ่อนเจริญกันไปล่ะเออน้องตักกับมาเนาะ
ค่ะ
น้องตักกับมาอันนี้น้องหยังก่อนนี่
ชื่อหมวยจ้ะ
น้องหมวยพ่อเจริญกัน
จ้ะ
เนาะ ตอนนี้โรงเรียนปิด เขาบอกว่าโรงเรียนปิดแบบ onsite เนาะ ก็เรียนแบบ on hand ออนไลน์เนาะส่วนนี้เนาะ จนกว่าโรงเรียนจะเปิดลูกหลานก็มาเที่ยว ลุงคมก็มาเที่ยวนะครับเดี๋ยวใช้ลูกหลานพายางเบิงบ่ยางเบิงอ่ะยางเขาเรียกอะไรนะ เช็คอินเหรอเออเอาไป โอ้บรรยากาศดีไป เนี่ยคนมาเที่ยวหลายนะครับเนาะ คนมาเที่ยวหลายคนมาเที่ยวหลายช่วง เปิดใหม่เปิดรอบสอง ครับ สวนดอกไม้ ตาวัง บรรยากาศดีครับพี่น้องครับลุงคมคนอุบล ข้ามไปบรรยากาศสวนตาวังลูกหลานกลับมาครับวันนี้ FC ลุงคมหมดแล้ววันนี้ <laughs> ให้ลูกหลานเป็น FC ลุงคมเลย เปิดดู อันนี้โอ้นี่มีกีตาร์ด้วยเอา
เอ้ย
เพื่อนเพื่อนไปนั่งด้วยไหมแล้วคนไหมลูก นั่งขนาบด้วยเนี่ยไป นี่ก็ได้ บรรยากาศ โอ้ยพี่ลูกคมจับคนละเครื่องเลยลูกจับคนละเครื่องเลย บรรยากาศดีมากเลย อันนี้โอ้บรรยากาศ ครับหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็ ลุงคมคนอุบลกะสิผ้าเลาะเบิง เช็คอินแต่ละหม่องแต่หม่องของ สวนดอกไม้ตาวังนะครับพี่น้องครับ ไม่ฝนตกส่วน เป็นหัวไสนี่ สูงได้ปะ พาหักดิ พอละพอละ เยี่ยม เออ อันนี้เป็นหม่องนั่งกินกาแฟเนาะครับพี่น้องครับ กินกาแฟคือนั่งกินเนาะ ป้ายสวนดอกไม้ตาวัง สวนดอกไม้ตาวัง โคตรฮ้อนแดด บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี อันนี้มองยังนี่ นะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ มาสองคนตำจอกันเนาะ <laughs> ตำจอกินไหว้กันครับแก้วไหว้ อะไรเขาเรียกนะ ซุ่มพาบ่เพื่อน ซุ่มพา สองข้างก็จะเป็น หญ้าคอมมิวนิสต์เนาะ หญ้าคอมมิวนิสต์ ทั้งเทิงก็จะเป็นผานะครับเนาะ พี่น้องครับนี่โอ้คักคักคัก บรรยากาศสวยงาม ไปทางพุ่นก็จะเป็นทงไฮ่ทงนาเนาะครับเนาะ ดีครับนี่ บรรยากาศมองนี้เนี่ยถ้าเป็นยามหนาวนี่สิเป็นฮ้านหมอลำเลยเนาะ เป็นการแสดงออกศิลปะ